อันนี้พะโล้ พะโล้พะเล่
I eat some, but I, I need to I need to eat it first.
ฉันต้องกินเพราะว่าฉันต้องกินยา กินข้าวหน่อยๆกินกับหลายๆเอา เฮ็ดจังไดดี บ่ได้สั่งเด้มื้อเจ้าค่ะ นางบีไม่ได้ช่างเด้
หาเด็กหรือเปล่า
บ่เด้มื้อเจ้าบ่ได้สั่ง อืม ใส่ไอ้นี่เด้อมื้อเจ้าเด้อ ใช้ ครีมนวดของนางบีเด้อ
ไปไหน
จ่ายค่าบัตร มีหาที่ใส่พรบไม่ได้อยู่ แต่
ตรงไปหน้า
จับเลยนะมันไม่สนใจ
บ่หิวอ่ะแต่ฉันต้องกิน ตอนนี้หนูก็ใส่แม่ต้องใส่ค่ะครีมนวดนางบีดีแห้งค่ะ อุ้ยปลาร้าสับ ปลาร้าสับอร่อยมากนะคะนางบีจะบอกให้ เฮ็ดปลาร้าสับขายซะบ่กูเนี่ย หืม
มีแกะน็อตใส่กรองออกปุ๊บแล้วก็ยัดเข้าไป
มันแซ่บแฮง
ไม่เปิด
แซ่บคัก สิกินข้าวเป็นหลายย้อนปลาร้าสับนี่ล่ะ
รู้ต่อกันที่ไหน
มันแซ่บ มันไม่ค่อยหิวแต่นางบีต้องกิน
อะไร
น้องบีกินอันนี้ไปค่ะ กินกาแฟผสมโกโก้ อืม อร่อย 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 เดี๋ยวบ่ายสอง จะต้องไปโรงเรียนลูกค่ะ น้องบีเมื่อไรโดนแล้วเด้
แล้วนั่นไงนั้น
โดนแล้วมันเจ้า
ข้าวสารนั้น
อะไรคะเอฟแซง หืม ไอ้สติ๊กไปใส่นี่ เมื่อเจ้าเห็นไอ้สติ๊กวะ ไอ้สติ๊กไปใส่นี่ มา เขียบอยู่ข้างนอกค่ะเจเดนอยู่ข้างนอก เจเดนอยู่ข้างนอก อาหารนังบี ต้องกินยาไงคะแล้วหมอบอกว่าจะต้องกินยาให้มัน ครบให้หมด ห้ามกินแบบ บครบมือจังสี่นะคะต้องกินให้ครบ ตาม อันนี้นะคะเมื่อเจ้าขาห้ามเหลือ อืม อืม <laughs> โอ้ยหมูเจ้านี่ก็ได้ เสียงเริ่มดีแล้วเนาะอีหลี มันปีก็กินของน้ำมีอย่างสี่ปกติซูมือได้หมูเจ้า สเต็กอยู่อยู่ไหนสเต็ก มันอยู่ใส่ เอาละ เอาละ เศร้าเอาซะ อืม มากินน้ำกันมะ โอ้ ต้องกินยาจ้า เจเดนอยู่ข้างนอก เจเดนอยู่ข้างนอก เล่นอยู่กับหน้าเพิ่น อืม แล้วไม่ติดเจเดนเหรอ อืมอืมอืมบอลูเด้ บ่ติดดอกหว้าลูกยังถึงยังปกติอยู่นะคะ ก็คงสิบ่ติดดอกหว้าบ่ต้องอยากให้ติดดอก ลูกเด็กน้อยอยู่ เว้าก็เว้ายังบ่ทันได้ได้ แม่บีคือฮีโร่ของคนไทยจ้ะนางบีฮีโร่เรื่องอะไรอ่ะ คือว่านางบีฮีโร่ เรื่องอีหยัง กินข้าวกันหรือยังหมูเจ้า กินข้าวกันเด้อ อันนี้คืออาหารเช้านางบีนะคะหมูเจ้าค่ะ